STARIA เป็นรถครอบครัวที่มีถึง สิบเอ็ด ที่นั่งทุกคน และคันนี้นะต้องบอกว่ามันตอบโจทย์ยังไงรู้ไหมมันตอบโจทย์ที่ว่าเราไปกันได้ทั้งครอบครัวเราไม่ต้องแบ่งแยกรถกันไปเลยเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเราก็อยากจะไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแยกรถไปมันก็เมาไม่มันมันเมาไม่สนุกใช่ไหมคะทุกคนแล้วนอกเหนือจากการที่เราไปกันได้ทั้งบ้านเนี่ยคันนี้เนี่ยเขาได้ปรับมาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างเนาะที่คันก่อนๆรุ่นก่อนลูกค้าอาจจะมีแบบบ่นบ้างนิดนึงว่าต้องไปเปลี่ยนช่วงล่างแต่คันนี้เนี่ยต้องบอกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีใครเปลี่ยนช่วงล่างแล้วนะเพราะว่าคันนี้เนี่ยมันนุ่มมากค่ะทุกคนขับแล้วรู้สึกว่าสบายรินขับออกต่างจังหวัดเองไม่ว่าจะไปใกล้ไกลพัทยาเขาใหญ่หัวหินอะไรก็ได้ไม่ว่าจะถนนดีหรือไม่ดีเนี่ยรินรู้สึกว่าเขาขับนุ่มแล้วขับสบายนะคะแล้วก็ไม่เมื่อยแต่ก็ยังมีบางคนที่พูดว่าขับแล้วมันเมื่อยทำไงจริงก็สามารถที่จะเติมตัวหมอนรองหลังไว้ก็ได้นะคะแต่สำหรับรินแล้วรินว่าไม่มีปัญหาค่ะและถึงคันนี้นะคะจะไม่ใช่ อี วี แต่ว่าการขับขี่ของเขาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะ on paper เนี่ยก็จะอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ สิบ กว่ากิโลลิตรนะคะแต่เวลาลูกค้าไปขับจริง feedback จากลูกค้าเนี่ยก็ average หรือว่าประมาณแล้วทั่วๆไปจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลลิตรนั่นเองค่ะถือว่ารินว่ามันคุ้มนะสำหรับรถใหญ่แบบนี้ที่เราสามารถไปได้เลยถือว่าเราประหยัดค่าน้ำมันของอีกคันนึงไปด้วยเลยเพราะว่าไปได้คันเดียวหมดเลยแล้วก็ยังสามารถเก็บของได้เยอะด้วยที่สำคัญเลยรูปลักษณ์ของเขาเนี่ยสวยมากๆซึ่งเวลาใครจะซื้อรถแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยที่เราจะดูก่อนที่จะดูการใช้งานอีกก็คือหน้าตาถูกไหมซึ่งหน้าตาของ Hyundai STARIA เนี่ยสวยไม่แพ้ยี่ห้อใดแน่นอนค่ะและที่สำคัญเลยหน้าตาแบบนี้เนี่ยล้ำไปอีกหลายปีเลยนะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่คิดว่าได้คำตอบจากคลิปนี้แล้วแล้วก็ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดหัวใจไว้ให้รินด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ